สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องมะเฟืองไทยแลนด์นะคะ วันนี้เราก็จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 ค่ะ สรุปสถานการณ์ทั่วโลกนะคะ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ค่ะ ก็ผ่านมาแล้ว 3 เดือนนะคะ ล่าสุดค่ะ โรงเรียนประกาศเปิดวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ 3 เดือนที่ผ่านมาค่ะ มียอดผู้เสียชีวิตกว่า 100,000 รายทั่วโลกนะคะ และมีผู้ป่วยสะสมเกือบ1,700,000 รายแล้วค่ะ เหลือเพียง 15 ประเทศนะคะ ที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ ประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดนะคะ ยังคงเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ มีผู้ติดเชื้อ 502,876 คนค่ะ เสียชีวิตไปแล้วนะคะ 18,747 คนค่ะ อันดับที่ 2 นะคะ ประเทศสเปนนั่นเองค่ะ มีผู้ติดเชื้อนะคะ 158,273 คนนะคะ เสียชีวิตไปแล้วค่ะ 16,081 คนค่ะ ประเทศที่ 3 นะคะ นั่นก็คือประเทศอิตาลีนะคะ อิตาลีนะคะ มีผู้ติดเชื้อนะคะ 147,577 คนค่ะ และมีผู้เสียชีวิตนะคะ 18,849 คนค่ะ อันดับที่ 4 นะคะ ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ติดเชื้อนะคะ 124,869 คนค่ะ เสียชีวิตนะคะ 13,197 คนค่ะ ประเทศที่ 5 นะคะ ประเทศเยอรมนีนั่นเองค่ะ ติดเชื้อไปแล้วนะคะ 122,171 คนค่ะ เสียชีวิตนะคะ 2,736 คนค่ะ ประเทศที่ 6 นะคะ นั่นก็คือประเทศจีนนั่นเองค่ะ ติดเชื้อไปแล้วนะคะ 81,953 คนค่ะ เสียชีวิตนะคะ 3,339 คนค่ะ ประเทศไทยเรานะคะยังอยู่ที่อันดับ 47 ของโลกนะคะ มีผู้ติดเชื้อค่ะ 2,473 คนค่ะ มีผู้เสียชีวิต 35 รายนะคะ ก็ประเทศชลบุรีเอ้ย จังหวัดชลบุรีค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ก็เป็นจังหวัดที่มะเฟืองอยู่นะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ มีผู้ติดเชื้อ 73 รายนะคะ เสียชีวิต 2 รายค่ะ ก็ยังไงก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็อย่าออกจากบ้านนะคะ เพราะเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าเจ้าไวรัสตัวนี้เนี่ยรอคอยเราอยู่หรือเปล่านะคะ เหมือนแบบมันเฝ้ารอเราอยู่ตรงไหน เราก็ทางที่ดีอยู่ในบ้านนะคะเราก็มาล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ แค่นี้นะคะเราก็จะปราศจากเชื้อโรคนะคะ ถ้าเราพยายามล้างมือเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ